ไปสุกรี
พระเจ้าค่ะ
จงเบิกตัว ขุนพลจอมไพร และเจ้าไข่เพื่อนเขา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
มาเข้าเฝ้าข้าด้วย
พระเจ้าค่ะ
ความคิดของลูกทั้งสอง พ่อเห็นเข้าท่านะลูก ลองดูใช่ไหมลูก
ก็ลองใช้คนที่มีประโยชน์ดีกว่า
ไปเจ้าพาย เจ้าไข่
ใช้คนที่ไม่มีประโยชน์นะ
มีอะไรล่ะครับ
ขึ้นเฝ้าองค์จอมเจ้า
เพคะ
หม่อมฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ
เราเห็นด้วย
เอาเถอะนะเดี๋ยวฟังองค์ท่านตัดสั่งก็แล้วกัน
ข้าพเจ้า ขุนพลจอมไพร ขอกราบพระบาททุกๆพระองค์พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันจะไข่ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
เจริญสุขเถอะ สีหน้าของเจ้า ไม่สู้ดีนัก แต่ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ต้องทำเยี่ยงนั้น ข้า พร้อมที่จะช่วยเหลือเจ้า ให้เจ้าเป็นอิสระ จอมไพร
พระเจ้าค่ะ
ข้ามีเรื่องจะขอร้องเจ้า บัดนี้สิงหราชยกทัพมา มังมุนทยา เอาทหารเป็นส่วนน้อยเข้าต่อสู้ พลาดท่าด้วยกลศึก แพ้กลับมา ไม่มีใครแล้วล่ะ
ฝ่าบาท
ที่จะต่อยุทธกับสิงหราช
แพ้เลย
เราขอร้องท่าน ให้ท่านช่วยเหลือเราสักครั้งหนึ่งจะได้หรือไม่
ฝ่าบาท ฝ่าบาทนั่นคือเจ้าของชีวิตของเกล้า ข้าวคำน้ำขัน แผ่นดินผู้กามนั้นให้ ชีวิตของข้านั้นอยู่ได้ ข้าพเจ้านั้นเป็นพระคุณล้ำ สิ่งแค่นี้ทำไมข้าพเจ้าจะทำเพื่อฝ่าบาทไม่ได้พระเจ้าค่ะ
เจ้าแน่ใจหรือ
ข้าพเจ้าแน่ใจพระเจ้าค่ะ
ได้ ขุนพลจอมไพร ถ้าหากว่าเจ้า มีชัยชนะ ต่อสิงหราช เจ้าอยากจะได้อะไร ขออะไร เราจะให้เจ้า หนึ่งอย่าง
แต่ข้าพเจ้านั้น อยากจะทูลขอฝ่าบาท กลศึกครานี้ ข้าพเจ้ามีความคิดไว้ว่า ต้องใช้เพียงสติปัญญาเท่านั้น จะหากว่าฝ่าย ข้าศึกนั้น มีด้วยเล่ห์พลอุบาย ข้าพเจ้าคิดว่า เราต้องจัด ให้มีเกมเกลือจิ้มเกลือเกิดขึ้นระหว่างศึกครานี้
ถูกต้อง
ขอเพียงพระองค์ท่านนั้น ให้ข้ากระหม่อมบัญชาศึกแต่เพียงผู้เดียวพระเจ้าค่ะ
เจ้าต้องการทหารเท่าไหร่ ว่ามา
ข้าพเจ้าไม่ต้องการทหารหมื่นแสน สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการ เพียงแค่ผู้ติดตาม ของข้าพเจ้าเพียงคนเดียว แต่เกรงว่าท่านจะไม่ไปต้องขอราชานุญาตต่อฝ่าบาทก่อน
ต้องการใคร เจ้าต้องการใครหรือ
ข้าพเจ้าต้องการ มังมนทยาพระเจ้าค่ะเฮ้ยบังอาจ
พอดาวประจำเมือง
เจ้าไพร เจ้านี่มีสติปัญญาจริงๆ เจ้าเห็นคุณค่าของมังมนทยา จะมีแขนขวาแต่ขาดแขนซ้ายใช่ไหมเล่า ได้สิ ข้าอนุญาต มังมนทยา เจ้าจะขัดข้องหรือไม่เล่า
ถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์ท่าน หม่อมฉันไม่กล้าพระเจ้าค่ะ
<laughs> ทำเพื่อชาติ ทำเพื่อทุกคนในผู้กาม เราอนุญาต ให้นำมังมนทยาไปด้วยและถ้าหากว่าเจ้ามีชัยชนะ กลับมาขออะไร เราจะให้เจ้า
พระเจ้าฝ่าบาท
ไปเถอะลูก
ทรงพระเจริญพระยาค่ะพระองค์ท่านพอดาวประจำเมืองแพ้กลับมาไง
ตรัสสั่ง เสนี จงพร้อมสะพลัง เป็นพลัง ให้เขา เราชื่นชม เจ้าจอมไพร ใจกลาง น่านิยม มนทยาง ข้าชื่นชม จงทำดี
ถือว่าเจ้าทำแก้ตัวแล้วกัน น้องพี่
ฉันขอให้มีชัยชนะกลับมานะ
ดูยังไงก็ไม่น่าดาวฟ้าหญิงนิรวดีเนี่ย
เพื่อบ้านเมืองของเรา
มองอาย ตาละแม่ อิรวดี ดูท่า ดูที มีความ หมาย
ยังจำได้เลยนะดูถูกเราอะ
นางหญิงยาโส
ไปด้วยกันนะท่านดาวประจำเมือง
โอ
รู้แล้ว
ใจ
แพ้มาเลย
ลึกลึก ในใน คงไข ความ
ไอ้จอมไพ มึงจะอะไรไปสู้เขาวะ
ฟังนะ ก่อทัพศึกครั้งนี้เขาถามท่านหน่อย
ใช่
ทำไมท่านถึงแพ้
อยากรู้เหรอ
อยากรู้สิ
บอกหน่อยเถอะเพราะดาวประจำเมือง
เป็นเพราะความประมาท ของข้ามันมนทยา นำทหารเพียงกองเล็กๆออกสู้รบกับสิงห์ราเชน
โอ้โห
แต่สิงห์ราเชนนั้น ไม่ได้มาเพียงแค่หมื่นคน มาถึงแสนคน ก็เลยถูกปิดล้อมหมด เกิดการพ่ายแพ้ไง
ประมาทไง
มังมนทยา ข้าฟังการบัญชาศึก ของท่านแล้ว เบาปัญญาจริงๆ
ถูกต้อง
บังอาจให้ท่านนำหมื่น
อย่า
นำทหารจำนวนแสน ถ้าหากว่านายทัพ มีนิสัยวู่วามเยี่ยงท่าน ทำอะไรตามเพอใจอย่างเงี้ย ถ้าหากชิบหายหมดตายหมด ฟังข้านะ ศึกคราวนี้คอยท่านไปทับหน้า ข้าจะไปทับหนุนตามไป นำแค่กำลังส่วนหนึ่งไปเท่านั้นเอง ลบล่อไอ้สุริยะล่อราเชนมา พอถึงหุบเขาช่องแคบ ข้าจะสั่งทหารโอบล้อม
ใช่เกลือจิ้มเกลือ
ให้ทหารมันตายหมดนี่คือเกลือจิ้มเกลือ
ไป
เข้าใจไหม
อย่า
วันนี้มึงใหญ่ กูยอมมึง มึงจำใส่ใจไว้ให้ดีนะ วันพระไม่ได้มีหนเดียว
เดือนหนึ่งมีตั้งสี่หนนะจำไม่ได้ไง
เอ้ยปอกทหาร
ไปไป
เอออ้างเอ้ยบัญชาการสั่ง
ทำเพื่อความอิสระภาพของเราด้วย
ฝูงพระจันทร์ปัจจามิก อย่าคิดกลัวหากใครผิดจงประหาร
จองหองนะบางมนทยาเนี่ย
ด้วยหัวประพฤติตัวไม่ถูกต้อง ถึงความตาย
ไป ไปแล้วเว้ย
ถ้าจะให้ข้าสังเกต ลักษณะการแต่งกายของท่าน คงจะไม่ใช่คนดินแดนของแคว้นผู้กามประเทศกระมัง
ท่านแจ้งถูกแล้ว ข้าพเจ้ามีชื่อว่า ขุนพลจอมไพร เป็นขุนพลแห่งลานนาไทย ตอนนี้ข้าขันอาสา จากพระเนื้อหัวนารบดี
ถูกต้อง
มากดหัวท่านไง
<laughs>
ไม่ง่ายเกินไปกระมัง สิ่งที่ข้าต้องการอยากได้ นั่นคือแต่ละแม่อีรวดีแต่เพียงผู้เดียว ถ้าไม่อยากให้ต้องเสียไพร่พลทหารจำนวนมากส่งแต่ละแม่อีรวดีให้กับเราซะ
ถ้าอยากได้แล้วก็ ผ่านข้าขุนพลไปก่อน
ถูกต้อง
เชิญเลย
โธ่
ได้
ไม่รู้จักซะแล้ว
มาสองข้าขอคนเดียว
แม
จะมั่นใจแล้วก็เชิญเลย
่
ระวังตัวด้วยพระองค์ท่าน
เฮ้ย
มีข้อแม้ว่าท่านมาคนเดียวอย่าลุมพวกเรานะ
เฮ้ย
อย่าละเว้ยตัวตัวเลยลูกผู้ชาย
นี่มือมึงเหรอตีนไก่อะ
โอ้มาด้วยกันเดี๋ยวฟันหน้าเลยบ้านี่
เฮ้ยดูไว้ด้วย
ไป
ระวังพระองค์ด้วย
คำสั่งของเจ้าเมืองของท่าน เขาจะต่อสู้กับข้าแม่ทัพของเราทั้งสองอย่านะเว้ยเราจะไม่ยุ่ง
ใครจะมาอีก
เฮ้ย
ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน
ข้าเอง
คุยมือดิ
อัโธ
ไม่กลัวใคร
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวเรามั่งตัวตัว
เป็นไงบ้างไว้ภัย ยังไหวนะยังไหวนะ อย่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ยวางตัวด้วยนะมังมนทยา
ระวังตัวนะพี่พระองค์ท่าน
ทำอะไรทำอะไรอย่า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 
เฮ้ย ระวังด้วยพระองค์
แฟร์แฟร์เลยอย่างลูกผู้ชาย ชาตินักรบ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ย่า เข้ามา
ไม่เบาเหมือนกันเลยนะ
มันเริ่มไม่เออไม่ไหวแล้วเว้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ลบลอยลบลอย
เอาไป
ท่านตายาสตรี
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ท่านพอจะรู้ข่าว ศึก แพ้หรือชนะกลับมา
เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้รู้ข่าวคราวพระเจ้าค่ะว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายพระเจ้าค่ะ
ก็กระหม่อมขอกราบพระบาทพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ท่านถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เสียงชโยโห่ร้อง ดังเข้ามาถึงในพระราชฐาน จอมไพร
พระเจ้าค่ะ
เจ้าไปรบกับสิงหราชคราวนี้ แพ้หรือชนะกลับมาเล่า
ข้าพเจ้านั้น นำชัยมาให้ฝ่าบาท เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจแห่งผู้การประเทศพระเจ้าค่ะ
<laughs> ข้านึกอะไรไม่มีผิด
แต่ว่า
มังมนทยา
พระเจ้าค่ะ
แต่หน้าตาเจ้ายิ้มแย้มเหลือเกินนะเนี่ย
ผมฉันยิ้มในใจพระเจ้าค่ะ
<laughs> ถ้าไม่ได้เจ้าทั้งสอง เราเห็นทีว่า ต้องเข้าตราจนแน่ เอาอย่างนี้ ลูกรักของพ่อ ทุกคน
เพคะ
คงจะมีความยินดีเหมือนกับพ่อใช่ไหม เราเคยดำรัสเอาไว้ ว่าเจ้ามีชัยเมื่อไหร่ จะขออะไรเราเราจะให้ เจ้าต้องพูดมาสิว่าเจ้าต้องการอยากได้อะไร
ส่วนทหารนั้นข้าพเจ้าอยากจะให้ฝ่าบาท จัดงานเฉลิมฉลอง ให้ทุกคนนั้น มีความสุขกันอย่างทั่วหน้า แต่ส่วนเกล้ากระหม่อมนั้น อยากจะขอ มันคงจะสูงเกินไป สำหรับศักดิ์เฉลยศักดิ์อย่างข้าพเจ้า แต่ในเมื่อเป็นความประสงค์ฝ่าบาทที่จะประทานให้ ข้าพเจ้าก็จะขอพระเจ้าค่ะ
เอาสิ ว่าเจ้าต้องการอยากได้อะไรและเราทหารที่ชนะศึกก็จะปูนบำเหน็จรางวัลความดีให้กับทุกคน
ขอเลยขอเลยไผ่
สิ่งที่ก้าวอยากขอ
ไผ่ขอเลยเลย
จะจะขอ
เออ
แต่ละแม่อีลาวดีแต่งงานพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
จอมไพร หูเข้าไม่ฝาดใช่ไหม เจ้าขอตอนแม่อีลาวดี
พระยาค่ะ
ข้าเป็นกษัตริย์ ตรัสแล้วย่อมไม่คืนคำ แต่ก็นั่นแหละนะ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ สารเปรสารอู่ตามใจผู้นอน ขอให้ข้า ได้ถามความสมัครใจ ลูกของข้าเสียก่อน ลูกรัก เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหมลูก เจ้ามีความคิดเห็นอย่างไร ก็จงบอกบิดามาเถิด
ไม่ดูเงาหัวตัวเอง
บิดาตามใจลูกเสมอ
หม่อมฉันขอเวลาสักครู่ แล้วจะให้คำตอบสมเด็จพ่อแน่นอนเพคะ
ได้สิลูก
เจ้ายังเด็กนัก อย่าเพิ่งใจร้อน
คิดอะไรอยู่ไอ้ไผ่
เสียใจนักใช่ไหม ทัศนียา เธอจะต้องแพ้ฉันทุกเรื่องจำไว้ ความทุกข์ของเธอนั่นแหละคือความสุขของฉัน ตั้งใจฟังให้ดีนะว่าฉันจะพูดอะไร
ดูดีเลยแพ้มามันมา เอ้ย เจ้าเนี่ย
ตรองแล้วใช่ไหมลูก
ท่วนทีแล้วเพคะ
อยู่เป็นจักรยานนี่
พ่อกำลัง อยากรับฟังคำตอบจากลูก
หม่อมฉันตกลงแต่งงานกับ ขุนพลจอมไพรเพคะ
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ไอ้ไพ มันยังไงกันวะเนี่ย อะไรวะ
ปายาสุกรี
พระเจ้าค่ะ
ภายในเจ็ดวัน โรงราชพิธี เจ้าพอจะสร้างเสร็จหรือไม่
เสร็จพระเจ้าค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นเยี่ยงนี้ เจ้าจง มีสาร เชิญเมืองประเทศสลาด ทุกมุมเมือง ให้มาเฉลิมฉลองความยินดีด้วยข้า องค์นรบดี อีกเจ็ดราตรี จะมีพิธีอภิเษกสมรส ระหว่างขุนพลจอมไพร กับพระธิดา อิละวดี
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ไอ้ไผ่แล้วมึงจะทำยังไงต่อแล้วทีเนี้ยมึงอะ เรียนภูมิก็เรียนแก้ด้วยนะ มึง เห็นไหมเนี่ยน่าสงสารไหมเนี่ย ทำร้ายจิตใจเขาเนี่ย
เมื่อเสร็จภารกิจข้า พ่อขอตัวก่อนนะลูก
โอ้สมพระเจริญไม่เยอะก็
เสร็จพี่ไปค่ะ หม่อมฉัน ทูลลานะไปค่ะ
มึงจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ยไพ
เจ้าคิดไม่ผิดหรอก ถือว่าเก่ง กำชัยชนะครั้งนี้ได้สำเร็จ นึกว่าสมเด็จพ่อจะไว้ใจคนผิดซะแล้ว เราคิดอยู่เสมอว่าการที่ยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ มันต้องขัดขัดข้องข้องเป็นของธรรมดา ทีแรกเราคิดว่าเราจะปลอมตัวเป็นชาย เพื่อออกศึกครั้งนั้นเอง แต่บังเอิญเจ้ารับอาสาซะก่อน ก็ถือว่าคิดถูก ถ้าเจ้าไม่ไปสู้รบกับมะต่อมะ ให้ชนะ แล้วลานนาเมืองเล็กๆจะเหลืออะไรหากแม้นว่าพุกกามแพ้ ฟังไว้นะคุณพลจอมไพร เธออย่าคิดว่าเธอจะเหนือกว่าฉัน ฉันต่างหาก ต้องเป็นคนที่เหนือกว่าเธอทุกเรื่องจำไว้
เป็นไงล่ะเป็นไง คิดหนักเลยเต้ ทำอะไรไม่คิด เนี่ยเนี่ยมึงดูเนี่ยมึงทำร้ายน้ำใจทัศนียาเขาเนี่ยมึงไปขอเขาได้ไงแล้ววดีเขาไม่ได้ชอบมึงเลยจงเกลียดจงชัง
ส่งเสียงประกาศเปล่าเปล่าเปล่า ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากข้า ขุนพลแห่งรานาไทย แต่ที่สุด ผู้กามก็ต้องยื่นมือยื่นแขน โอบอุ้มข้า เชิดชูข้าเยี่ยงบุรบุรุษ ถ้าไม่ได้แห่งรานาไทยช่วยล่ะก็ ผู้กามไม่ใช่พายเหรอ
ใช่
จงจำไว้นะ วันนี้นางดูถูกข้า แต่วันหน้าเองคอยดู เขาจะฉีกหน้านาง ให้นางรู้จักอายในวันแต่งงานของนางมึงให้ดูกู
เออแต่ที่แน่ๆมึงไปเคลียร์กับเขาก่อนดีกว่าทัศนียานะน่าสงสารนะ เฮ้ยไอ้ไพ่รอด้วย
เราก็เหมือน ใบกิ่งไม้ เพราะงม รีดริงร้องระทม ร่มใบ ไม้ บังเงา ใจก็หวน คิดคำครวญถึงเจ้า ก่อนเคยเคล้าเคียงคู่ อยู่จนฉัน สุขใจ คำรักพี่ หวานสิ้นดี ไม่มี ความหมาย พ่อพมรให้นอนน้องกลุ้มเจียนตายความรักที่พี่มีให้ ชวนฝันไฟ คืนคม
นวลเจ้าเอ๋ยคำเฉลยน้องเจ้าพี่นี้ต้องเศร้า สุดเงียบเหงาอารมณ์ ใจพี่นั้น ยังตื้นตันตรอมตรม โอ้สวรรค์รักลม อกระทมไม่ไหว ใจ เอ๋ย ก่อนเคยไม่ลืมเลือนเลือนใคร โอ้บังอ่อน อาทร จะไปไหน เอียงแก้มให้พี่ชื่นใจ สุดฝันไฟ ใจ ปอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ฉันทัศนียาผู้นี้ มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับท่านอีกแล้ว ท่านเป็นคนใจร้ายทำอย่างนี้ได้ยังไง ท่านหลอกลวงฉัน
ทัศนียาน้องข้า ด้วยศักดิ์ของ ขุนพลจอมไพรคนนี้ ถึงจะมาจากดินแดนรานาไทย ข้าพเจ้ามีศาสนา ข้าพเจ้ามีพระมหากษัตริย์ คำชายพูดคำไหน จะถือคำนั้นเป็นคำตายสม่ำเสมอ ข้ารักเจ้า แต่ที่ข้าทำไป เพราะข้ามีอะไรนั้นที่ไม่สามารถจะบอกเจ้าได้ แต่เราแม่อิราวดีนั้นข้าไม่สนใจ ข้ารักแต่เจ้านะ ทัศนียา
ท่านไม่ต้องมา ปลิงหลอกลวงเราอีก
จริงๆ
ท่านั้น คู่ควรกับตะละแม่อิราวดีแล้ว ส่วนฉัน มันแค่เศษพลอย จะเทียบอะไรกับเพชรได้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
เจ้าอย่าชังตัวเอง ความรักนั้น เอาอะไรมาตีข้าไม่ได้ดอกนะ ใครก็สู้เจ้าไม่ได้หรอก
ฉันไม่เชื่อท่านอีกแล้ว
โถแม่คุณ
ฉันบอกให้ปล่อย
ทัศนียา
ฉันบอกให้ปล่อย ไอ้คนใจร้ายหลอกลวง
โถ่ย ทัศนียาตบหน้าข้า นางชังข้า รังเกียจข้า เป็นเพราะเธอใช่ไหม แต่ระแม่อีลาวดี เสวีแห่งผู้กลางประเทศ ทำให้ข้าต้องมีสภาพขนาดนี้เหรอ จงจำไว้ด้วย ข้าขอตราบ ชั่วฟ้าดินสลาย วันแต่งงาน นางทำให้ข้าเจ็บวันนี้วันหน้า ข้าจะทำให้นาง อายจนแทบแทบแผ่นดิน เป็นพยานข้าด้วยเถิด